สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะมื้อนี้อิ๋วสิมากินแกงเห็ดใส่ไข่มดแดงนะคะมื้อนี้อ่า นี่นะคะขออนุญาต หันกล้องลงนิดนึงนะคะ นี่พี่น้องซื้อมาจากตลาดนัดค่ะ อืมถุงละห้าสิบบาทยั่วมากค่ะ ยั่วมาก ห้าสิบบาทพี่น้องเพิ่นหาเพิ่นหามายากเนาะซื้อเพิ่นกินโลดค่ะ แค่ห้าสิบบาทนึงเนาะพี่น้อง กะนี่ค่ะมีข้าวเหนียวก่ำด้วยนะคะ ข้าวก่ำค่ะพี่น้องผสมกับข้าวขาวนะคะ มื้อนี้อิ๋วบ่ได้ติดไมค์นะคะก็สิเสียงเบาแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ มาซิมกันเลยพี่น้องจกข้าวเหนียวจกข้าวเหนียวแก่นๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้อิ๋วกะกินก่อนบ่าวอาร์ตนะคะเพราะบ่าวอาร์ตเพิ่นเฮ็ดงานนะคะมื้อนี้นะ น่าสิมาค่ำแหน่จักหน่อย อิ๋วก็เหลืออั่นไว้ให้เพิ่นอยู่ค่ะ อืมแซ่บคัก ไข่มดแดงพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้ว อืม อร่อยมาก ไข่มดแดงนะคะ บอกมีแม่เป่งพร้อมพี่น้อง ยั่วๆ มื้อนี้บ่มีตากล้องถ่ายให้ค่ะ มื้อนี้ถ่ายยากจักหน่อยนึง พี่พี่น้อง อืมแซ่บพี่น้อง แกงเห็ดขอนขาวใส่ไข่มดแดงค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวก่ำนะคะ ข้าวก่ำ ติดมือหน่อยจักหน่อยค่ะ อืม อืม แซ่บค่ะพี่น้อง ปลาแดกเราแซ่บค่ะแม่แม่อันนี้เราอิ๋วซื้อกินประจำนะคะเรามาขายอยู่ตลาดนัด ปลาแดกเราแซ่บมันก็แซ่บค่ะ